ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนสาธิต ม.รังสิตเหมือนเดิมนะครับก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ เราได้ทำการ ตัดต้นไม้หรือต้นไม้แล้วขนทิ้งนะครับแล้ววันนี้เราก็นำแบ็คโฮนะครับเข้ามานะครับขุดรากไม้แล้วก็ปรับพื้นที่นะครับบางส่วนนะครับให้ใกล้เคียงระดับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้างานกันหน่อยครับ นี่นะครับก็ทำการรื้อถอนต้นไม้นะครับเมื่อวานต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ จากแนวนี้ทั้งแนวนะครับต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ วันนี้เราก็ ขุด ออกหมดแล้วนะครับตัดออกหมดเลยนะครับโล่งเลยนะครับ ฝั่งนี้ที่บอกตัดออกสี่ต้นก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งนู้นออกสี่ต้นก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้อยู่ดำเนินการการขุดรากไม้และขนทิ้งนะครับแล้วก็ปรับพื้นที่นะครับ อย่างพวกเศษใบไม้นะครับเราพยายามเก็บกวาด ออกนะครับอย่างใบไม้จำนวนเยอะๆพวกเศษไม้เยอะๆเนี่ย เก็บไว้ในพื้นที่ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการย่อยสลายไปในธรรมชาติในอนาคตนะครับซึ่งอาจจะทำให้สนามทรุดได้นะครับ ก็ ต้องเอาออกครับ จำเป็นครับ ตอนนี้สแลนนะครับสแลนเราก็ขึงล้อมนะครับเพราะว่าวันนี้เด็กนักเรียนเรียนหนังสือนะครับ เราต้องกั้นขอบเขตการทำงานระหว่างคนงานของเรากับ เด็กนักเรียนครับอันนี้เรื่องความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะคนงานเราจะดีขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ ด้วยความกังวลใจของเจ้าของโรงเรียน นะครับ ว่าเดี๋ยวคนงานอย่างนู้นอย่างนี้เราต้องแยกสัดส่วนให้ดีครับห้ามปะปนกันเป็นอันขาดเรื่องนี้สำคัญฮะกับการทำงานบริษัทกับเด็กนักเรียนครับ เพราะเกิดอะไรมาเรา ต้องบอกว่าเรารับผิดชอบกันไม่ไหวนะครับเพราะว่า คนงานรับผิดชอบไม่ไหวครับเจ้าของบริษัทรับผิดชอบอย่างเดียวครับอันนี้คือกฎเหล็กครับ กฎเหล็กที่ พนักงานต้องปฏิบัติตามครับ ถ้าอยู่กับผมไม่ปฏิบัติตามก็อยู่กันไม่ได้ครับ ทุกคนต้องรู้ต้องอธิบายครับเรียกประชุมเรียบร้อยแล้วครับกี้ ขอบเขตสร้างขอบเขตห้ามยุ่ง สร้างขอบเขตป้องกันนะครับป้องกันอย่างเงี้ยแนวสแลนเนี่ยฮะที่เรา ฝังไว้นะขอบเขตป้องกันไม่ให้ คนงานเข้าไปในขอบเขตนี้แล้วก็ไม่ให้เรียนเข้าไม่ให้นักเรียนเข้ามาในขอบเขตของเรานะครับ ก็แบ็คโฮทำงานอยู่ครับ คนงานก็ทำงานเก็บต้นไม้ครับเก็บขนทิ้งครับเก็บขนทิ้ง แบ็คโฮขุดรากฝังกลบครับ เอาออกให้หมดครับ เคลียร์แล้วเคลียร์ให้จบครับ แล้วก็เคลียร์ทางเข้าให้เรียบนะครับ ต้นไม้ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ ก็ สั่งการสั่งงานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งกฎกติกาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทีมงานปฏิบัติตามครับ ใครไม่ปฏิบัติตามหัวหน้างานรายงานผม ก็จะมีขั้นตอนเด็ดขาดแน่นอนครับ วิธีการเด็ดขาดนะครับ ก็คือสั่งหยุดงานหรือส่งกลับบ้านมีแค่นั้นครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจในช่อง YouTube เราด้วยครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ